ก็ในมุมของผมเองนะครับผมก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าหนึ่งประเด็นเรื่องของหลวงปู่แสงเองเนี่ยผมก็ได้มีการกราบขอขมาเหมือนกันแต่ด้วยเจตนาก็ดีไม่เจตนาก็ดีอะไรก็ตามแต่ที่ผมเองเนี่ยได้ทำในข่าวออกไปนะฮะแล้วอาจจะไปกระทบกระทั่งความรู้สึกของศิษยานุศิษย์รวมถึงหลวงปู่เนี่ยผมกราบขอขมาไปวันก่อนแล้วนะครับผมก็ยังยืนยันคำเดิมนะผมเองก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะไปลบหลู่อะไรท่านนะครับเราก็นำเสนอไป
สาธุด้วยสาธุ
นะฮะอีกมุมหนึ่งที่หลายคนกำลังสงสัยว่าเอ๊ะแม่ลูกคู่นี้มีตัวตนจริงไหมมีการจัดฉากไหมเป็นสีกาตองไหมวันนี้พี่เป็นคนยืนยันแทนผมไปแล้วผมคงไม่ต้องพูดอะไรมากเพราะผมพูดไปก็เหมือนกับเดี๋ยวไปโกหกอีก
ก็เดี๋ยวจะเอาเอกสาร ที่แจ้งความ
อ่ะ
ทีหนึ่ง
แล้วเดี๋ยวพี่ก็เราไปโชว์แล้วกันเอกสารว่าเขามีตัวตนจริงๆถูกไหมฮะอันนี้ก็ฝากชาว TikTok หรือชาว Twitter ชาว Facebook ตัดคลิปเนี้ยนะฮะที่พี่ก็พูดว่ามีตัวตนจริงอ่ะฝากแชร์ด้วยบางทีไปตัดกันแล้วก็เหมือนกับพอไปแชร์กันแล้วก็ไปใส่ข้อมูลที่มันผิดไปมันกลายเป็นข้อมูลอันเป็นเท็จด้วยเหมือนกันนะฮะนี่ฝากด้วยเหมือนกันนะครับก็ เนี่ยแหละฮะส่วนเรื่องหมอปลา วันนี้ติดต่อไปเหมือนกัน ไม่มา โทรไปขอโฟนอินไม่โฟน บอกพูดหมดแล้วขอไม่พูดอะไรอีกแล้ว
ครับ
นะฮะไม่ยอมมายังไงก็ไม่ยอมมา ผมเองก็อยากจะคุยกับเขาเหมือนกันอยากให้เขามานั่งผมก็บอกปลามาเหอะคุยไปเลย8-9 ข้อให้มันจบๆไปปลาจะได้แบบมีอะไรก็มุมไหนก็พูดออกมาก็บอกเขาไม่พูดแล้ว นะฮะ อ้าวเนี่ยแหละครับผมก็พยายามทำเต็มที่อันไหนที่ทำให้หลายคนไม่สบายใจกราบขอโทษอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ขอบคุณมากนะครับทั้งสองท่านขอบคุณครับท่านสสครับ